อาสาฮับเอา อย่าสู่เศร้าเด้ออ้ายคนหล่อ ส่งฮอยยิ้มให้น้องก็พอ อ้ายคนหล่ออย่าโศกเศร้าเสียใจ น้องก็เป็นหญิงธรรมดา บ่ได้มาจากสวรรค์ดอกอ้าย ครบทุกส่วนเรื่องของร่างกาย บางหัวใจยังบ่มีไผสวน ย่านแต่โตน้องบ่งามคือเมียเก่าของอ้ายนั่นนา ของอ้ายนั่นนาละแก้มขาวจูนพูนเฮ็ดจั่งใด บัดน้องสิลองเว้าเบิ่งก่อนนะ มันคาหัวใจน้องนี่ละบ่าว ได้กับอ้ายน้องสิเป็นพันยา อย่าเสียเวลา อ้ายจะมาคิดฮอดเมียเก่า เป็นคนสุดท้ายและที่ดีของเจ้า เรื่องเมียเก่าน้องบ่ได้น้อยใจ ลูกหญิงชายน้องสิขอเลี้ยงซอย ย่านแต่โตน้องบ่งามคือเมียเก่าของอ้ายนั่นนา ของอ้ายนั่นนาละแก้มขาวจูนพูนเฮ็ดจั่งใด บัดน้องสิลองเว้าเบิ่งก่อนนะ มันคาหัวใจน้องนี่ละบ่าว ได้กับอ้ายน้องสิเป็นพันยา อย่าเสียเวลา อ้ายจะมาคิดฮอดเมียเก่า เป็นคนสุดท้ายและที่ดีของเจ้า เรื่องเมียเก่าน้องบ่ได้น้อยใจ ลูกหญิงชายน้องสิขอเลี้ยงซอย เลี้ยงซอยก็ได้ตั๊วน่ะ จะเอาไปขายอยู่
ขอบคุณค่ะ เพิ่นว่าซื้อเฮือนได้ซานพร้อมมันดีเด้ล่ะ เอ้ย มันดีคือหยังนี่ตั๊วนะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณซุปเปอร์แตงค์ ขอบคุณรางวัลน้ำใจ ขอบคุณมาลัยออนไลน์เนาะนะคะ ขอบคุณหัวใจทุกดวงเนาะ ขอบคุณทุกๆ การรับชม ทุกๆ การ ทุกๆ คอมเมนต์พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ ช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ให้พบพ้อกับนะคะ อีหล่าของเฮาซะก่อนเนาะ เอาเปิดตัวจักหน่อย เอาเปิดตัวน้องสาวก็ได้ เปิดจังได๋
เปิดตัว
โอ้ย คือเปิดง่ายแท้ พบกับนักร้องสาวข้าวก้นบาตร ธิดาลาวศรีวิไล สวดๆ นะคะ
เปิดตัวเขาเนี่ย เปิดตัวเขาเนี่ย
สาวบ้านนอก ต่อเรือชีวิตออกจากนา บ่ฮู้ว่าลมโชคชะตา สิพัดสิพาไปจั่งใด จากนาลาถิ่น ก้มกราบลงดิน กราบลาแม่พ่อ ใส่หัวแล้วก้าวต่อ ผ่านตม อาลัย ยากเย็นแสนเข็ญ ชีวิตลำเค็ญคนพเนจร สู่กรุงเทพมหานคร เวทีสู้อยู่กลางเมืองไทย สาวลาวตัวน้อย ตาพาตาพลอยจากบ้านมาไกล หวังแค่เงินสักก้อนกลับไป ให้คนทางบ้านอยู่ดีกินดี อยู่ในความฝัน มีบ้านงามๆ หนึ่งหลัง รถจักรหนึ่งคัน
สวดๆ ค่ะ
ให้แม่พ่อเพิ่นพอได้ขี่ เมื่อยากก็ท้อ เมื่อวันรอต้องทำให้ดี มีแอบร้องไห้ เมื่อเจ้านายด่าซ้ำยำยี เป็นลูกจ้างที่ดี เพื่อความฝันคืนเมือบ้าน สาวลาวคนนี้จะสู้ภักดี เพื่อคนข้างหลัง ลำบากส่ำใดก็ตามซ่าง ทุกสิ่งที่หวังต้องขอสู้ หากคือฝันไว้ บ่โดนคงได้คืนเมือบ้านเฮา บอกกับใจสู้เด้อสาวลาว หอบเอาฝันข้างโค้งมา น้องธิดาลาวศรีวิไล สวัสดีค่ะ ทักทายพ่อแม่อย่างเป็นทางการด้วยค่ะ อยู่ในความฝัน มีบ้านงามๆ หนึ่งหลัง รถจักรหนึ่งคันเติมหวัง ให้แม่พ่อเพิ่นพอได้ขี่ เมื่อยากก็ท้อ เมื่อวันรอต้องทำให้ มีแอบร้องไห้เมื่อเจ้านายด่าซ้ำย้ำอีก แต่ยังเป็นลูกจ้างที่ดีเพื่อรอฝันคืนเมือบ้านเฮา สาวลาวคนนี้จะสู้ภักดีเพื่อคนข้างหลัง ลำบากส่ำใดก็ตามสร้าง ทุกสิ่งที่หวังต้องบ่สูญเปล่า หากคือฝันไว้บ่โดนคงได้คืนเมือบ้านเฮา บอกกับใจสู้เด้อสาวลาว สิส่งหอบเอาฝันข้ามโขงมา ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหัวใจทุกๆดวงที่มอบให้น้องธิดาลาวด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะ ทักทายพ่อแม่อีกรอบนะคะ น้องธิดาลาว ศรีวิไล สวัสดีค่ะ น้องธิดาลาวได้ยินข่าวว่า
ข่าวว่าจั่งใดก็ลูก
มีคนขอเพลงเขาไม่มาใบหน้าไม่บานมาใช่ไหมคะ แล้วก็ให้ค่ามัดจำไว้หรือเปล่า
หรือเปล่า
น่าจะให้อยู่
หรือเปล่า ถามก่อน หรือเปล่า เออ หรือเปล่า เอาหน่อยๆ เอาหน่อยๆ เพิ่นบ่ทันให้ เฮาเอาหน่อยๆ เพราะเพิ่นอยาก เอาหน่อยๆ เออ
เขา
โอ้ย ก็น้อยโพด
อุ้ย จักส่ำนี่ เอาส่ำนี่ เอา
จักค่าข้อมือไป
เอา
เขาไม่มาใบหน้าไม่บาน
อ๋อ
เออ
ค่ะ
เออ
มาเด้อ บ้านไผอยากฟังเต็มที่
แม่น คันบ่มีมัดจำมาร้องก่อนให้มันผิดกฎเป็นบ่ลูกแม่
แม่น
โอ้ย มักได้คือแม่มันคักเว้ย
ผู้งาม
ฮะ
ผู้งามบ่ได้แม่
มักเงินคือแม่มันนี่ล่ะ